สวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่ออกไปข้างนอก เราจะไปโง่ทำไมมันออกได้
ทุกคนไปดูในไอจีพี่หอมนะกูจะหยุดละ
อ่ะ ไม่อยู่ในแฟนเพจ
อ๋อเพจต้นหอมแป๊บ
น้องเนยเป็นไงน้องเนย
เดี๋ยว
เฮ้ยเราออกไปข้างนอก เราออกไปข้างนอก
แล้วเองก็ใส่กล้องหน้าแล้วเห็นหน้าข้าเต็มเลยเมื่อกี้ อ้าวใครพามาวะ ซันนั่นแหละนำมาเมื่อกี้ เฮ้ยเขารู้จักเราด้วยอ่ะ เขารู้ว่าซันเป็นอันนี้ไง
เป็นไรเอาดีๆเอาดีๆ
อุ๊ยขอโทษค่ะ ไลฟ์อยู่นะ เดี๋ยวขอไปอยู่หน้าก่อน
ว่าบางทีกูก็ไม่น่าเล่นใหญ่ แค่นี้ก็ใหญ่ไป
ก็บอกให้กูเล่นใหญ่ เฮ้ย มันไม่ได้แล้วอาหารไทยเอง อันนี้แฟนเพจต้นหอม สนามบินเหรอสนามบินค่ะ
พี่ปุ้ยน่าจะให้หนูตอน ของพี่หอมเสร็จนะ
เฮีย เดี๋ยวค่าไล่ใหม่
มาเร็วไปโอ้ยโอ้ย
ไปมึงไป มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะพี่จานพี่จานสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายกันยังไง
เดี๋ยวขอถ่ายรวมก่อนได้ไหมพี่ก่อนได้ไหม
เอามา เฮ้ยหามุมไหมอะตอนนี้มันขวางทางเดินอะ
นี่มานี่ไหม
ไป
มาค่ะพี่จ๋า เฮ้ย
ได้เลยค่ะ เออดีแล้วดีแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคน
พี่จานหนูชอบพี่จานมานานแล้ว
เดี๋ยวใช่
พี่นาฏอยู่ที่ไหนสุพรรณนะสุพรรณ
โอ้ยผมไป
เดี๋ยวแป๊บนะ
เดี๋ยวเราเข้ามาถ่ายรวมกันไหม
เออ
ได้ค่ะ
จับกล้องเลย
มึงดูกู
คุยน่าสงสารเอาวางไว้ก่อน
ถ่ายเดียวกันก็ได้คนเข้าทีละคน กล้องนี้ก็ได้ แป๊บนะ
พี่พูดแต่ให้ด้วยนะโทรศัพท์แม่มา เอาปอย
หนึ่ง
แป๊บนึง
ถ่ายรวมกันก่อนหมอ อ่ะงั้นทุกคนเข้ามาทางนี้ฝั่งนี้หมดเลยไหม เข้ามาเลย ได้ค่ะมา
เดี๋ยวใช้กล้องปุยก็ได้
ค่ะเอามาเข้า
เข้าไปหมดเลยเดี๋ยวใช้กล้องปุยเอา
ของเขามาถ่ายเราอยู่กันหน้าเลยป้ายเรามา
ถอยหลังมา คนเยอะว่ะ
หนีเข้าไป เฮ้ยไอ้หนีว่ะ ไม่เอาพี่ปุ๋ยหนูไม่เอา เอาเข้าไปดิเนี่ย
เข้าเลยค่ะเดี๋ยวใช้กล้อง
เร็วเร็วเดี๋ยวถ่ายให้ เอาไม่ใช่แฟนคลับใช่ไหมงั้นถ่ายให้หน่อย
เอายีใช้เลยเหรอ
เขาไม่ใช่แฟนคลับไง
ขอ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะไลน์
เว้ยค่อยจะได้ถ่ายไหมเนี่ย ค่อยไม่ได้ถ่ายนะ ค่อยไม่ได้ถ่ายนะ เขาถ่ายรูปกลุ่มอยู่ว่าดูนั่นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ จับโทรศัพท์ให้เขาอยู่เนี่ย
ได้ค่ะ เอาเดี๋ยว ไฟแรงมาก
นี่ไงคะพี่อินดี้ค่ะ
พี่เอาเป็นป้ายก็ได้เนาะ
ค่ะ
อันนั้นมันใหญ่ ปิดไหมปิดเลยก็ได้
โอ๊ยถ่าย5 รูป LV 2
แล้วสั่งสี่กล่องเลย
สั่ง4 กล่องให้ถ่าย5 รูป 10 กล่องเท่าไหร่10 กล่องถ่ายไปเลยไปก่อนไป
จัด
โอเค
ต้องเอาถุงมา
ต่อคิว
ไม่เร็วหมดก็ได้สองป้ายอ่ะเอาป่ะ ป้าย น่ารักค่ะ น้อยท่ายังแอนท่ายัง
กลับยังไงวะเนี่ย
คนละ3 รูป
เขาเป็นคนถือป้ายค่ะเยอะแยะไปหมด นี่เอาของไปวางก่อนปะ อยากใส่
โอเค
ยากอะไรบ้าหน้าก่อนก็ได้
แอน ไม่ดีอ่ะพี่สาวน้องสาว อันนั้นอ่ะเข้าเฟรมอ่ะ ไล่เขาอีก
วางไว้ก่อนก็ได้
โอเค
วางไว้เลยเป็นอันใหญ่วางไว้ก็ได้มันใหญ่
อันนี้ลูกใครอ่ะ ลูกกูเอง ต้องย่อเนี่ยหนึ่งสองขาสั่นเห็นป่ะ แม่ลูก ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายพี่ซัน
อ้าวอ้าว
เฮ้ยมาจากไหนวะไม่เอาด้วย
ถ่าย
ตลกอะดูดิยืนดู
โอ้โห ไม่เอา
ไปเลยน้องไม่กล้าถ่ายไปดิ
ป้ามาเนี่ย พี่นุ้นมาคนแรกอย่าเยอะไม่ได้
ไม่ยอมถ่ายกันดูดิ
หนึ่งสอง พี่ยุถ่ายอ่ะเน่
หน่อยไปดิ
พี่หน่อยไปเร็ว
น้องคนใส่หมวก
ไปด้วย
พี่หน่อยไป
อุ้ยสง
ไม่มีใครสนใจน้องกูเลยอ่ะ
สวยสวยสวยทุกรูปจริง เพราะว่ากูถ่ายรถข้างหลัง
หน้าเปิดหลังชัด
ใช่ ฝรั่งใครก็ต้อง ต่อคิวต่อคิว
ไม่เร็ววนก็ได้สองป้ายอ่ะเอาป่ะ ป้าย
น่ารักค่ะ
โอเค
น้อยถ่ายยังแอนถ่ายยัง
กลับยังไงวะเนี่ย
คนละสามรูป
เขาเป็นคนถือป้ายค่ะเยอะแยะไปหมด นี่เอาของไปวางก่อนปะ
ได้ ได้หมด
อยากใส่
โอเค
ยากอะไรบ้าหน้าก่อนก็ได้
แอน ไม่ดีอ่ะพี่สาวน้องสาว อันนั้นอ่ะเข้าเฟรมอ่ะ ไล่เขาอีก
วางไว้ก่อนก็ได้
โอเค
วางไว้เลยเป็นอันใหญ่วางไว้ก็ได้มันใหญ่
อันนี้ลูกใครอ่ะ
ลูกกูเอง
ต้องย่อเนี่ยหนึ่งสองขาสั่นเห็นป่ะ
แม่
แม่ลูก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยมาจากไหนวะไม่เอาด้วย
เดี๋ยวค่าอะไรใหม่ค่ะเดี๋ยวไปมึงไป มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะพี่จานพี่จานสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายกันยังไง
เดี๋ยวขอถ่ายรวมก่อนได้ไหมพี่ก่อนได้ไหม
ให้หามุมไหมอะตอนนี้มันขวางทางเดิน
นี่มานี่ไหม มาค่ะพี่จ๋า เฮ้ย
ได้เลยค่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคน
พี่จานหนูชอบพี่จานมานานแล้ว
เดี๋ยวใช่
พี่นาฏอยู่ที่ไหนสุพรรณนะสุพรรณ
ผมไป
เดี๋ยวแป๊บนะ
เราเข้ามาถ่ายรวมกันไหม
เออ
ได้ค่ะ
มึงดูกู
คุยน้ำสารระวังไว้ก่อน
ถ่ายเดียวกันก็ได้คนเข้าทีละคน กล้องนี้ก็ได้ แป๊บนะ
พี่ถ่ายให้ด้วยนะโทรศัพท์แม่มา
สวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมเราไม่ออกไปข้างนอก เราจะไปโง่ทำไมมันออกได้
ทุกคนไปดูในไอจีพี่หอมนะกูจะหยุดละ
ไม่หยุดในแฟนเพจ
อ๋อเพจต้นหอมแป๊บ
เนยเป็นไงน้องเนย
เฮ้ยเราออกไปข้างนอก
เราออกไปข้างนอก
แล้วเองก็ใส่กล้องหน้าแล้วเห็นหน้าค่าเต็มเลยเมื่อกี้ อ้าวใครพามาวะ ซันนั่นแหละนำมาเมื่อกี้ เฮ้ยเขารู้จักเราด้วยอ่ะ เขารู้ว่าซันเป็นอันนี้ไง
เอาดีๆเอาดี
อุ๊ยขอโทษค่ะ ไลฟ์อยู่นะ เดี๋ยวขอไปอยู่หน้าก่อน
ว่าบางทีกูก็ไม่น่าเล่นใหญ่ แค่นี้ก็ใหญ่ไป
ก็บอกให้กูเล่นใหญ่ เฮ้ย มันไม่ได้แล้วหันทางเอง อันนี้แฟนเพจต้นหอม สนามบินเหรอสนามบินค่ะ
เห็นไหมนั่นอะ จับโทรศัพท์ให้เขาอยู่เนี่ย
ได้ค่ะ เขาเดียว ไฟแรงมาก นี่ไงคะพี่อินดี้ค่ะ
พี่เอาเป็นป้ายก็ได้เนาะ
ค่ะ
อันนั้นมันใหญ่ ปิดไหมปิดเลยก็ได้
โอ้ยถ่าย5รูป LV 2
แล้วสั่ง4กล่องเลย
สั่ง4กล่องให้ถ่าย5รูป
โอ้
10กล่องเท่าไหร่10กล่องถ่ายไปแล้วไปก่อนแล้วก็ไป
จัด
โอเค
เอาถุงอ่ะ
ไปแล้ว
แป๊บนึง
ถ่ายรวมกันก่อนหมอ งั้นทุกคนเข้ามาทางนี้ฝั่งนี้หมดเลยไหม ได้ค่ะมา
เดี๋ยวใช้กล้องปุยก็ได้
ค่ะเอามาเข้า
เข้าไปหมดเลยเดี๋ยวใช้กล้องปุยเอา
เราอยู่ข้างหน้าเลยป้ายเรามา
ถอยหลังมาคนเยอะว่ะ
มีเข้าไป ไอ้หนูอ่ะ พี่ปุยหนูไม่เอา เอาเข้าไปดิเนี่ย
เข้าเลยค่ะเดี๋ยวใช้กล้อง
เร็วเร็วเดี๋ยวถ่ายให้ เอาไม่ใช่แฟนคลับใช่ไหมงั้นถ่ายให้หน่อย
เอายีใช้เลยเหรอ
เขาไม่ใช่แฟนคลับไง
ขอ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะไลน์
โว้ยค่อยจะได้ถ่ายไหมเนี่ย ค่อยไม่ได้ถ่ายนะ ค่อยไม่ได้ถ่ายนะ เขาถ่ายรูปกลุ่มอยู่ว่าดูนั่นน่ะ